สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ พี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นจังไดครับพี่น้องเฮา เอ้ยมาแล้วอ่ะสวัสดีครับก่อนลูก
นี่ครับ
สวัสดีครับ ไอแคนไอแคน อะ
ครับ
นะครับ พี่น้องนะครับ ผมกะตอนนี้ก็รักษาตัวครบกำหนดแล้วนะครับ ผลตรวจออกมาก็ ปลอดภัยแล้วครับพี่น้องไม่มีเชื้อแล้วนะครับ ผม
มาไพ่เราบอก
สวัสดีครับก่อนลูก
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ไปใส่แม่
นี่แต่แม่
ฮะไปหาแม่ โอเคนะครับ พี่น้องคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อนะครับบ่ได้ ถ่ายคลิปหลายมือนะครับบ่ได้ไลฟ์สดหลายมือนะครับ ผมตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางไป สู้งานต่อนะครับ ที่บ้านแพงนะครับ ตอนนี้ก็หายดีแล้วปกติแล้วนะครับ พี่น้องครับ
พันกำลังไปพัน
พากันเฮ็ดอีหยังเนาะ
เฮ็ดฟอย
เฮ็ดฟอย
ฟอย เออเฮ็ดฟอยกวาด ฟอยตัวใหญ่
โอ
ฟอ้ยตัวใหญ่เฮ็ดฟอยกวาด
เฮ็ดฟอยกวาด
กวาดใบ
เฮ็ดเองหรือว่าไง
เฮ็ดกวาดก็เฮ็ดขาย
เฮ็ดขายบ่มีเวียกผู้เฒ่าบ่มีเวียกเฮ็ดไปฟอยขาย
เออบ่มีเวียกเขาก็เฮ็ดเป็นอาชีพขายฟอย
เออ
พอได้อันนั้น
อันนี้ฉันไม่จากกระป๋องกับแฟน
โอ้ยแต่กระป๋องเพิ่นกระป๋องงามสวย
ไข้หรือบ่
อะไรยาย ไข้แล้วไข้แล้วครับไข้แล้ว
ไข้หรือบ่ ซาซา
ไปตรวจเชื้อไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว
ซาซา
ครับ เศร้าแล้วไอ
คนนี้มันไข้แล้ว
ไปตรวจอยู่โรงพยาบาล ตรวจอยู่โรงพยาบาลหมู่บ้าน ตรวจไอ้แบบละเอียดเลยล่ะเพิ่นก็
ให้ตัวเป็นคนสวย
ผลออกมาผลเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่นี่ไง ผลเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่ว่าไม่มีเชื้อแล้วครับ ปลอดภัยแล้ว
เจ้าสาเจ้าสา
ซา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 
จะได้ไปหาอยู่หากินหาเงินหาทอง
ซาซา ไข้แล้ว
ไข้แล้ว ไอ้ปุ๋ยกับโอ้ยปุ๋ยกับติดเตือน
คุยกับท่านเดี๋ยวออกมาอยู่ตรงเขาตรงน้ำ
แต่กักตัวอยู่ ครับ
อย่าเชียงใหม่ไข้แล้วต้อง
เนาะ <laughs> ผมก็สิไปพู้นแหล้วบัดที่นี่ไปงานต่อ
ไปงานต่อหนาไปหา
มื้อนี้มีถ่าย MV จบแบบเท่ๆจบแบบเ
อยู่หา
ซาซาซา
ท่ๆแล้วก็สิได้ไป ทัวร์กรุงเทพนำเพิ่น
ซาซา
เจ้า เจ้า
ครับจังว่าสิได้ไปทัวร์กรุงเทพนำเพิ่นพู้นล่ะไปตั้งแต่วันที่25ฮะ หายแล้ว
เจ้าใส่ให้เจ้า ก็ได้ไปล่ำหา
มาสร้างเป็นเนาะ
อ้าว
กำลังอันนั้นแหม่
กำลังหยัง
ได้ไปลองไปล่ำน้ำเพิ่นเลย
ลังลองล่ำมันจะได้มาเป็น
<laughs> โอ้ยมัน
หามันสิเป็นดอกมัน
คนมันก็เป็นเบิดล่
คน
คันว่า
ะ
มันอันนี้ดอกมันไอ้บ่ว่าแต่ผู้ใดบ่เร็วก็ช้า
เออ
บ่ช้าก็เร็ว
คนที่หันมาเป็นนี่
มันบ่แน่นอน
คนมันเคลื่อนร่วมคนมันหลายเพราะว่าเข้าไป
อยู่ไส ฮะ
ไอ้เกมลูกอ่ะ
โอ้ยเลาเป็นแล้วเดะ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วบ่
เออเลาจนเซาแล้ว
เป็นคือแล้วลองอยู่สิ
เพิ่นเป็นเศร้าแล้วเป็นแต่โดนแล้ว
เลาเป็นเลาเซาแล้วเลาเป็นแต่โดนแล้ว หลายคนที่เป็นแต่ว่าเพิ่นเซาเบิดแล้ว
มันจะเจ้าแล้ว
ครับ
จะทำหนัก
บ่ช้าก็เร็ว
เขาเจ้าไปเที่ยวทะเล
บ่ช้าก็เร็วทุกผมว่ามันหนีบ่พ้นดอกโควิดน่ะมันหนีบ่พ้นดอกมันต้องบ่เป็นมื้อหนึ่งก็เป็นมื้อหนึ่งผมว่า
เออ เที่ยวทะเล
เที่ยวทะเลแล้ว
เที่ยวผู้ใดเที่ยวทะเลเขาเจ้าหายแล้ว
ใครอยู่มันหายไว้เนาะ
ครับ
เขาเจ้าหายแล้ว
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
หายแล้ว
อันนี้
ที่ไหน
ตัวกวนบ่นี่
โยกกับหายแล้วมันบ่
หือ
ยกเป็นบ่
ติด
ว่า
ไอ้ เสียบเข้ารู
เฮาก็แย่เสียบของหูนี่ล่ะ
แล้วก็ดึงลงมาใส่กระบอก
เออดึงลงมาใส่อันนี้
ไอ้ ป๋องกาแฟบ่
เออกับฟอง
จักบาทใหญ่นี่
กาแฟ จักบาทไทย
เอาก็ 50
เจ้าขายจักโอ้50บ่
50 บาท
60 60บ่ซุมื้อนี้
อืม
แล้วแต่เลยแม่ละขายบาทไม่ถามว่า
เพิ่นว่า
60
60
60 บาท
50 60
แต่ได้แง่
50 60นี่ละ
<laughs> โอ้ยยากเติบอยู่เดะนี่เนาะ
เพื่อสิได้
แง่
ไม่ไอ้
ไม่เรากากับข้าวไปเรา
ก้านบักพร้าวนี่ก็อยู่หลังบ้านนี่บ่
ข้าวอยู่หลังบ้านนี่ล่ะให้เราอยู่
นั่นแหละอยู่หันต้นนี่นั่นน่ะ
อืม
หั่นล่ะ ข้าวกับข้าวเราตั้งแต่โดนดู
เดี๋ยวแกเล่า
มันก็สิได้เฮ็ด
ครับ
ไปใช้เจอไปเนี่ย
สิไปอั่นพู้นแหล้วบ้านแพงพู้นแหล้ว
ฮะไปพุ่นละ
โอ้ไปพุ่นขนาดบ้านแพง
ครับ
พอดีหาลงไปอยู่
นี้
วันที่ 25ลงกรุงเทพ
ญาติบ่เศร้าง่ายอยู่ให้อยู่เศร้าเศร้า
25ลงกรุงเทพ
ใส่ไม่
ขึ้นวงใหญ่นำเพิ่นทัวร์กรุงเทพ
มัน มีดนี่เออ
4-5มื้อพู้นล่ะ
มันบ่อันนั้นดอกบ่ไหลแรงขึ้นแตะเก่าดอกมัน
รักษา
เป็นไรเท่าใด
ครับ ครับ อัน <coughs> เดี๋ยวสิผมสิไปแต่ง ขันดอกไม้มาอันนี้ก่อนสิไปแล้วสิเดินทางแล้วมันสายแล้วเพราะว่าผมสิมีถ่าย
เออ
MV พร้อมแหม จบแบบเท่ๆเวอร์ชั
ได้
โอ้นั่น
นผมทันได้ออกอยู่
เออคนอื่นเขาออกหมดแล้วเดี๋ยวจะ
ว่าซั่น
เป็นนักเกียร์มาจับเบิ่งอยู่
<laughs>
ท่านได้ออกอยู่
ครับทันได้ออกนี่ล่ะสิไปถ่าย MV เดี๋ยวบอสเลาโทรมาเมื่อคืนนี่ครับ
โอ้บ่
ครับ
ว่า
โอเคเดี๋ยวอั่นผมไปหาขันดอกไม้ก่อน
บ่ บ่จู
บอสโจแม่นครับบอสโจ
โอ้จังว่าเสียใจน้ำเล่าอยู่
อั่นช่วงหว่างอั่น
ค่ำ
มิจฉาชีพว่างหั้นนี่เนาะ
เออ
แต่ว่าก็
แต่ว่าเราก็ทำใจแล้วละ
อันนี้แล้วล่ะเดี๋ยว ทำใจแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาดอกบัดทีนี้
ทำใจแล้ว นี่แต่สิ่งดีๆเข้ามา
ครับ
หาใหม่มันเสียไปแล้วก็คือหาใหม่
ถือว่า ฟาดเคราะห์ไปเนาะ
เออ
ปาดคอไป
เพราะว่าโชค
ว่า
กับเคราะห์มันมักมานำกันตั่ว
แต่ว่ามันเป็นของของเรา
อืม
แล้วช่วยแล้วก็สู้คนละบาด
บาดนี้เราสิ
โชคกับซวยมักมาพร้อมกัน
โชค ช่วยกับโชคมานำกัน้
โอ
ครับ
เป็นโชค
แล้วแล้วไหนเพื่อนหลายกว่าเก่า
โชค มันก็ลูกละ
มาแล้วนะครับ แต่งขันหาเทียนหาคู่ดอกไม้หาคู่ ผมสิได้เดินทางไปหาเงินหาคำแล้วบัดนี้
เศร้า
เศร้าแล้วยายเศร้าแล้ว
เจ้า
เศร้าซะบัด
เฮ้ยไอ้แค้นเลยไอ้แค้น
แกอยู่เหีย
เจ้น
ฮะ
ล้าน
มาไม่ใหญ่ผูกแขนให้เร็วไม่ใหญ่ผูกแขน
อะไรเงี้ยออกก็ลูกแม่ยังมา
ลองไปล่ำกัน คุณตาคุณเจ้าละ
เศร้า
ความรักษา เก็บลูกไฟไปเก็บ
ลองเต้าลงลูกมีโศกมีหลัง
ลูกมีเงินแต่บ่คือเลยว่าพูดอร่อย
เท่าใดก็ดีโชคมาเนี่ย พวกนี้
ไปหาเงินหาคำก็ให้ลูกหลานหามันหมานตัวบัดนี้
ไปเครื่องมาสองเสีย
เออของเสียไม่
มีหมู
ไปหาเอาไว้ก็ได้อยู่หุ่นอยู่กับซ้ำ อันนั้นอันของเขา
ชาวหน้า
ก็เป็นพิธีเนาะเอาเงินใส่ว่าเป็นพิธีเดี๋ยวให้ได้ให้มันหมานกลับมาก่อน
เอานี่เฮามานำจังซี่ เออ เออให้เจ้า เศร้าสบาย
เศร้าเด้อเจ็บ
ให้ได้ไปหา ขอเจ้าให้อยู่กิน เอ้ยใส่คนมาหลวงพ่อคนอยู่ โอ้ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งคนกินจะมาไก่คม ไปเยี่ยมมาไก่เด้อไปทางหลังยายพบปัญหาไปทางหน้ายายป้านน้ำหาย ไปทางหลังยายพบปัญหาไปทางหน้ายายป้านน้ำหายขอให้เจ้าไปดีมาดี ไปทางใดมีแต่คนหักคนหอมให้คนอยู่คนสู้ ไปทางใดก็ขอให้คน หักหอมเจ้าเลยยมคนชอบตุ่มโฮมเขา หาเจ้าอยู่สุวรรณ พวงมาได้ใหญ่ๆมัน
ข้าวพ่อ ข้าวพ่อพ่อ
มีสุขมีลาภหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา
แห้ง
จะเป็นมันเรื่องเงินทอ ลองไปร่ำไป
ให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
คนหักคนแพง มันมาไล่เด้อมีแฟนคลับ FC หลายๆมีแต่คนหักคน
เลี้ยงแม่ใหญ่เลี้ยงย่าไป
เดินทางปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บช่วงเศร้า
ได้มากกับมาเลี้ยงเจ้ามันเจ้าดีเจ้ามันเจ้าดี
มันหมานมาไล่ ได้ไปเลี้ยงรับแขก
ขอให้ด้วยขอ
สาธุ
สาธุ ลูกเอ้ยให้เจ้าไป
หายไงมุกไงมุกว่าถึงเบิดแล้วฝ่ายผูกแขน
คล้อง
อืม
เจ้าเที่ยวมาสองเส้นจังคือหลายอยู่ยวดพันอยู่นี่เอา
บ่เห็นเล่าแต่ที่แรก
มัดอยู่น้ำตา
เออบ่เห็น ที่แรกบ่เห็นเราเราย่างมาว่าหัน
ยายช่างขาสมุนเลยก็ได้ เขาเปิ้ลให้ช่างให้เลยเขา
อืม
เยื่อนให้เขาหาได้ เราไม่กล้าเข้าไปหา
แล้วเอียงไว้ใช่เกาะไปเลี้ยงกว้างบ่
บ่
เลี้ยงง่วง
เออง่วงบ่
เลี้ยงง่วงเลี้ยงง่วงล่ะ
ไปที่ไปเซม
เรื่องง่วง ที่ไปตลาดบ่ไป เฮ็ดเข้าไปนักกิจ ให้อ้ายที่
เยอะเขาไม่ขาด
เอาให้มุก ลูกหลานไปน้องไปร่ำสุขให้มัน
ให้เดินหน้าไปกว้างๆไปไกลคือเก่านี่ล่ะ อย่าได้ถดได้ถอย
เพลงออกมาอันจบแบบเท่ๆก็ คนหัก
แต่ยอดวิวได้หลายเด้อ
ยอดวิวได้หลาย ได้ยอดวิวได้หลาย
ยายมือฉัน
ใหญ่คือใหญ่คือสั่นเด้อ
เพลงดังของวัดโจ ของอัน
โอ้ยต้นฉบับเล่าลองม่วนคือหยัง
ต้นฉบับของมัน
เราผูกเลย
สาธุสาธุ
ไอ้เพชรสหรัฐเพิ่นแต่งให้ ส่งให้ดังขึ้นเด้อ ยอดวิวได้หลาย
ก็จะคำจะพูด
ไปผมสิได้เดินทางเด้อบัดที่นี่เพราะว่า เพิ่นนัดบ่าย 2สิได้ไปเรียนไทย MV
เออ
ครับ
ช่างเนี่ยชื่อว่า
ไทยวี
เดินทางไกลพร้อมไปกรุงเทพกรุงไทย
ไอ้บ่
ครับ แล้วพอก่อนนะมั้ย ไอ้แค้นไปใส่คือไปไอ้แค้น
ตำขอให้ดังให้โด่งคือเขาน่ะโอ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรก็ที่เลยหลาย
เห็นบ่
ยังมัน
ซ้อมเพลงซ้อมเพลงผมเก่งๆเห็นบ่
เอาผู้เดียว เดี๋ยวจัง
หือ
ให้โด่งให้ดังเด้อ
ไปเดินทางปลอดภัย
ทางปลอดภัยเด้อลูกเอ้ย
ครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็เดินทางแล้วนะครับ ผมตอนนี้ก็กำลังจะไปที่บ้านแพงนะครับ ไปมื้อนี้มิไทย MV นะครับ น่าสิเป็นแบบ lip sync นะครับ lip sync เพลงจบแบบเท่ๆนะครับ ตอนนี้บอสเพิ่นก็นัด ประมาณบ่าย 2บ่าย 3นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องฝาก ฝากพี่น้องครับเวอร์ชันวรชัยเตยเสด็จนะครับ พี่น้องฝากนำแน่นะครับ จบแบบเท่ๆนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับบอสเพิ่นก็สิปล่อยลงช่องใหญ่นะครับ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิลงไว้ส่ำนี้กันแล้วกัน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความฮักความแพงนะครับ ที่ยังคิดฮอดคิดถึงนะครับ วรชัย ศรศิลป์นะครับ พี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับ ก็โอ้ย ว่าหันนี่ก็ถือว่าหลายมื้อเติบอยู่นะครับ ประมาณ 10 มื้อ <coughs> ประมาณ 10 11 มื้อนี่แหละครับผม เมื่อกี้นี่ก็ติดโควิดนะครับ ก็หายเป็นปกติแล้วตอนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปทำงานได้นะครับ ปกตินะครับ ตอนนี้ก็ผลออกมาแล้วคือบ่มีเชื้อแล้วนะครับ หมอก็บอกว่าไปทำงานได้ปกตินะครับผม โอเคครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ พ้อกันอยู่บ้านแพงกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิลงไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันใหม่กันแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ